ปลูกมะเดื่อฝรั่งในกระถาง สูตร ดินที่ใช้เนาะ เป็นดินหมักใบกามปู แล้วก็ แกบ หมักกับปุ๋ยคอก แกบเกา แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ กระถาง 17 นิ้ว ใช้ใบไม้แห้งรองก้นกระถาง มันมีหลายสูตรเนาะสูตรใครสูตรมัน อันนี้มันสูตรที่ใช้ปลูกแบบอินทรีย์ ก็ นานๆจะใช้เคมีหยอดสักช้อนหนึ่ง เน้นปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลัก สูตรนี้ก็ 3-4 เดือนเริ่มติดผลเล็กๆถึงจะเติมปุ๋ยอีกครั้งหนึ่ง ดินที่ผสมแล้วก็จะประมาณนี้เนาะ มี พวกอินทรีย์วัตถุมีแกบ มันก็ระบายน้ำได้ดี เอาลงกระถางละ ตัวนี้แบ็กแจ็ค สายพันธุ์แบ็กแจ็ค ดิน เนี่ยในกระถางเล็ก ที่ผมเอามาลงเนาะ ก็จะผสมเหมือนกันเลย มีแกบมีใบไม้ ไม่ต้องกลัวรากเน่าเนาะ สูตรนี้ ไม่เน่า ถ้ามันจะเน่าเน่าเพราะว่ามัน ไม่ได้แดด ได้แดดไม่พอแดดไม่เต็มวัน ได้แดดน้อย มันถึงจะเน่า ปลูกกับดินไม่เน่า ไม่จำเป็นว่าจะต้อง ใช้ขุยมะพร้าวอย่างเดียว ปลูกกับดินก็ได้ แต่ขอให้มันระบายน้ำได้ดี เสร็จเรียบร้อยแล้ว สูตรนี้ก็ อันเนี้ย ต้นขนาดนี้ก็ ไม่เกินอีก2 เดือนก็เริ่มติดผลละ ติดผลเราค่อยมาเติมปุ๋ยอีกทีนึง ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีก็ได้แล้วแต่สะดวก2 เดือนไม่เกิน2 เดือนติดผล ไม่เกิน5 เดือน ได้กิน